มาแล้วจ้ะมาแล้ว วันนี้เรามีนัดกันหน้านรก <laughs> หลังจากเมื่อวานพาเด็กๆไปดูนรกที่วัดไผ่โรงวัว แต่ว่ายังไม่จุใจ วันนี้ก็เลยจะพามาดูกันต่อให้จุใจกันไปเลยอ่ะเชิญทัวร์นรกกันได้เลยจ้า เอาละเดี๋ยวทีนี้ จะอธิบายแต่ละอันให้เด็กๆได้ดูเลย ทางนี้ เปรตขี้เกียจนอนลูกเดียว <laughs> ใครนอนลูกเดียวไม่ยอมช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานเลยกลายเป็นเปรตนอนอย่างเดียวเลย นี่ เปรตปล้นฆ่าผู้อื่น นี่ ตายไปก็โดนแทง โดนฆ่าซ้ำแล้วซ้ำมา เปรตไม่เชื่อฟังพ่อแม่ โอ้ ก็ต้องโดนเอาหมุด เอาลิ่มตอกหูเลยอ่ะ นี่ ชอบนัก ฟังแล้วหูซ้ายทะลุหูขวาทะลุจริงๆเลยคราวนี้ นี่เปรตผูกคอตายใครคิดสั้นนะผูกคอตาย ไม่ใช่จะพ้นทุกข์พ้นโศกนะ ไม่พ้นหรอกลงไปนรกอีกเนี่ยโดนเขาผูกคออยู่เรื่อยอ่ะทรมาน และอันนี้เปรตขายยาเสพติดยาย โอ้โห นี่โดนนี่เขาเรียกอะไรตัวแดงๆนะง้างค้อนทุบเลยนี่ นี่ชอบลักขโมยคนนี้ชอบลักขโมย นี่เปรตขายของโกงตาช่าง โอ้โกงตาช่าง โดนแทงตาเลยอะ แทงตาเลย นี่เปรตข่มขู่รีดไถเงินแม่ <laughs> รีดไถเงินแม่ไม่เคยแต่รีดไถยาย ถ้ารีดไถยายเองไม่ต้องลงนรกหรอกเดี๋ยวยายจะให้ชดใช้กลับเอง <laughs> เดินมาเงกยายนี่แหละ นี่เปรตดื่มสุราเมลัยเนี่ยยายโอ้ย ท่านยายทำไมตัวเขา ผู้พองเป็นรูๆอ่ะโอ้ยเงย โอ้ยน่ากลัวมากเลยลูกเป็นตุ่มพองเลยเนาะดื่มสุราน่ะ นี่เปรตฆ่าผู้มีพระคุณ โอ้ โดนเลื่อยคอเลยอ่ะ โอ้ นี่เป็นด้านหลังนะครับด้านหลังของเปรตสูง เห็นไหม โอ้โหสูงมากเลยอ่ะ เปรตมุสาวาทฉ้อโกงประชาชนนี่ โดน อันนี้เปรตพูดโกหกหลอกลวงพ่อแม่ นี่ เอ็งอะทองดี ชอบโกหกพ่อแม่นะ แหมไปเรียนหนังสือเอ็งก็บอกว่า ขอค่าไม้โปรแทคเตอร์300 บาท <laughs> ใครที่ไหนขาย300 บาทระวังนะเอง โดนดึงลิ้นยาวนะบอกไว้ก่อน นี่สงสัยตอนเป็นคนเนี่ยฆ่าเต่านะเนี่ย ตายไปก็ต้องเป็นเต่าให้เขาแทง นี่กระทะทองแดงที่เราเคยขึ้นไป โยนเหรียญลงบาทคราวก่อน นี่ไงเป็นบาทหมุนอยู่อย่างนี้ ก็ให้โยนเหรียญทำบุญ ส่วนทางนู้นก็ยังมีเปรตอีกเยอะเลย โอ้ เปรตโดนแขวนคอ แล้วหนุ่มกับพญายมมัจจุราชเรียกอะไรก็ตามแต่เถอะ เดี๋ยวเราไปเดินไหว้พระกันบ้างนะ แล้วยังไงเด็กๆคนไหนสนใจมากก็ชวนคุณพ่อคุณแม่มาที่วัดไผ่โรงวัวนะลูกนะ เอาไว้ยายจะพาไปเที่ยวอีกคลิปนี้ไปกันเถอะทองดีร้อนละไป เป็นไงครับยายเที่ยววัดไผ่โรงวัววันนี้ ก็อิ่มใจอิ่มบุญนะลูก เด็กๆก็อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่มาเที่ยววัดไผ่โรงวัวกันนะใช่ใช่ เองอ่ะ เคยขโมยเงินพ่อแม่ไหม
โอ้ไม่เคยครับยายเคยแต่ขโมยเงินยายครับ
เฮ้ย
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่น
แม่ขโมยเงินได้เนี่ยกรรมตามสนองทันทีเลยเนี่ย
เด็กๆก็อย่าลืมชวนคุณพ่อคุณแม่มานะครับมีที่ให้ศึกษาเยอะแยะเลยแล้วก็มีที่ให้ทำบุญไหว้พระเยอะเลยเนาะ ถ้าใครมาแล้วก็ เม้นมาคุยกันนะครับวันนี้เรากลับบ้านกันนะยาย และคราวหน้าเดี๋ยวยายจะพาไปเที่ยวที่ไหน คอยติดตามชมกันนะครับบ๊ายบายครับเด็กๆไปแล้วจ้าเด็กๆบ๊ายบาย